ต้นทุนการใช้ชีวิตของคนไทยแพง นี่คือตลกร้ายนะครับที่น่าคิดนะครับ คิดภาพตามนะครับ ทุกๆวันนี้นะครับ เราจะมีการใช้ชีวิตได้ก็หนึ่งก็คืออาหารนะเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคบ้านเรือนนะที่อยู่อาศัย ปัจจัยที่ห้าก็คือพลังงาน ปัจจัยที่หกก็คือการสื่อสาร ทั้งหกตัวเนี่ยนะครับ ทั้งหกตัวเนี่ยเป็นต้นทุนการใช้ชีวิตของคนไทยของคนทุกคน อาหารออกแพงแน่นอน เพราะว่าเราก็มีต้นทุนการผลิตที่ที่แพงเนาะด้วยโครงสร้างของการผูกขาดของธุรกิจอาหาร ต้นทุนพลังงานเอาพลังงานแพงเพราะว่าอะไร เพราะว่าก็ผูกขาดเหมือนกันนะครับ ก็ธุรกิจพลังงานบริษัทพลังงานก็รวยเอารวยเอาเนาะเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งอันดับสองของประเทศ บ้านเรือนก็ค่าที่ค่าอะไรก็แพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆ ด้วยการผูกขาดของเอ่อเจ้าสัวเรื่องของที่ดินทำกินแลนด์ลอร์ดต่างๆ แล้วก็ต้นทุนอีกอันหนึ่งคือต้นทุนการสื่อสารก็คือการที่เราจะต้องสื่อสารการคุยโทรศัพท์การข้อมูลข่าวสารในอินเทอร์เน็ตก็แพง เพราะว่าก็เห็นเนาะอันดับหนึ่งอันดับสองของประเทศก็เป็นบริษัทที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารเนี่ยครับก็เลยทำให้ทุกอย่างของประเทศไทยที่เกี่ยวข้องกับต้นทุนการใช้ชีวิตของคนไทยแพงหมดเลย ก็สอบถามว่าแล้วจะทำยังไงล่ะจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำให้ต้นทุนการใช้ชีวิตของคนไทยถูกลง มันเป็นสิ่งที่รัฐบาลนะทุกๆรัฐบาลควรจะต้องทำไม่งั้นมันก็เป็นอย่างนี้ครับโครงสร้างมันก็บิดเบี้ยวคนส่วนใหญ่จนมีคนส่วนน้อยที่รวย ก็เป็นตลกร้ายที่ฝากไว้ให้คิดนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ